ตอนนี้เรามาโผล่อยู่ที่ซีคอน เนื่องจากว่าเราอยากจะมาดูอันนี้ Space and Time Cube Plus อะไรสักอย่างไม่รู้ คือเห็นโฆษณามัน pop up มาก็เลย mark ไว้ว่าถ้าเรากลับไทยเราอยากจะไปแวะดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เนื่องจากกลับไทยรอบเนี้ยเราทำอะไรมากไม่ได้ ไปเที่ยวอะไรมากก็ไม่ได้ แบบว่าต้องอยู่แบบ รักษาตาอะไรนิดหน่อยแบบยังไงอะ ก็คือทำอะไรมากไม่ได้นั่นแหละ เราก็เลยแบบได้แวะมาดูอันนี้แค่ช่วงตอนท้ายๆ หลังจากพักเบรกมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปชมกันว่ามันเป็นยังไง เราซื้อเป็นแพ็กเกจ ราคาจริงน่าจะสัก 600 ไหม หรือ 899 ตามที่มันเขียน โอ๊ย ลืมแล้วเลย ลืมง่าย <laughs> ห้องแรกเข้ามาเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีของจัดตั้งอยู่รอบๆ แล้วก็นี่มีตุ๊กตา มีอะไรน้องอะไร แล้วก็จะมีแบบของที่จัดแสดง ห้องแรกเลยก็จะเป็นเหมือนแบบว่าโชว์ความลึก คล้ายๆดูสมมติว่าเราส่องไปดูมันจะเหมือนเป็นท่อลงไปลึกๆใช่ไหม แต่จริงๆแล้วว่าเขาใช้เทคนิคกระจก แบบว่าใช้กระจกในการให้เราเห็นว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง เราก็แวะเยี่ยมชม <laughs> ทักทายน้องๆ แล้วก็เข้ามาห้อง2มันก็จะเป็นห้องแบบว่าโชว์ไฟอะไรนิดหน่อย อันนี้เราก็ไม่รู้อันนี้มันเรียกว่าอะไรเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันก็ดูสวยงามดี เราก็เดินแบบชมรอบๆสักนิดนึง แล้วหลังจากนั้นเราก็หันไปมองอีกหนึ่งห้องที่มันจะมีเป็นคล้ายๆภาพ3มิติ เป็นภาพที่เราแบบว่าจะเห็นว่ามันแบบว่า สมมติว่าเราไปทางซ้าย เอียงไปทางซ้าย แล้วก็จะเห็นอีกแบบนึง มีความแบบตื้นลึกหนาบางอะเนาะ พอเราเอนไปทางขวามันก็จะเป็นแบบอีกแบบนึง มันจะมีความแบบ movement ตามเรา ก็นี่ move ตาม ซึ่งในคลิปเราก็จะเฉลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบไหน นี่แบบนี้เลยที่ <laughs> เป็นแล้วจริงๆ <laughs> แล้วก็เราก็ไปห้องต่อไป ห้องต่อไปอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าเอาไว้ให้ถ่ายรูปแบบว่ากำลังปีนผนังหรืออะไรสักอย่าง เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ห้องนี้เป็นคล้ายๆแบบกำลังจะตกบันได เราก็ไปถ่ายรูปแชะแชะแชะนิดหน่อย คือมีเจ้าหน้าที่มาช่วยถ่ายให้สักนิด และทีนี้เราก็ถัดไปห้องต่อไป ห้องนี้เป็นเหมือนห้องกระจก ก็เราก็งงๆเนาะ เข้าๆไปก็จะเดินธรรมดาก็ไม่ได้นะ ต้องเดินแบบว่าคลำทางไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเดินพลาดนิดนึงเราก็จะหม่งกระจก ก็มันจะเป็นเหมือนแบบกระจกใสกระจกสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในห้อง ก็คล้ายๆที่เราลงคลิป รอบนี้เราทำกลับกัน ปกติเราจะลงแบบว่าคลิปยาวนี้ก่อน แล้วก็ค่อยลงพวกช็อตตามใช่ไหม แต่ว่ารอบเนี้ยเราปล่อยช็อตออกมาก่อน เพราะว่ามันกำลังแบบอยู่ในโหมดช็อตจากไทยอะไร เราก็อยากจะแบบ แล้วก็พอเราไปเที่ยวอ่ะ เราถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาได้เยอะเลย เราก็ทำช็อตมาเยอะมาก เราก็รู้สึกว่าโอเคทำให้มันแบบ เลยมาจากวันศุกร์มาอีก แล้วเราก็ค่อยปล่อยคลิปยาวทีหลัง ตอนแรกจริงๆอ่ะ ตอนแรกไม่รู้ว่าจะทำดีไหมแหละคลิปเนี้ย ไม่ได้คิดว่าจะทำด้วย แล้วก็พอเห็นมีวิดีโออัดมาเยอะๆๆๆอยู่ แล้วก็มีบางอันที่แบบมันทำช็อตไม่ได้ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ งั้นเราเอามาทำเล่าให้ฟังเป็นคลิปยาวดูเล่นๆบ้างดีกว่า แบบ เผื่อตอนที่เราสนใจอยากจะไปเราก็ search หา แล้วมันก็มีแบบวิดีโอแนะนำแหละว่ามีอะไรยังไง อ่ะ มาห้องต่อไป ห้องนี้เป็นเหมือนห้องจำลองรถไฟ คล้ายๆแบบ เป็นโบกี้รถไฟ ซึ่งตอนแรกเราก็เออเป็นรถไฟอะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลังจากมานั่งถ่ายรูป วางโทรศัพท์ แล้วก็ออกไปถ่ายแอคอาร์ตกับรถไฟ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่า เออ รถไฟนี้มันบรรยากาศแปลกๆเนาะ ทำไมมันมีปลาบินด้วยล่ะ <laughs> เป็นรถไฟหรือว่าตู้ปลากันแน่นะ แต่ก็สวยงามดี <laughs> อ่ะ เดินต่อไป อันนี้เราเข้ามาสู่อันที่เริ่มมีแสงสีแล้วเป็นไฟ ก็เข้ามาเห็นไฟนี้ มันก็สวยงามดีแบบ เป็นไฟ แต่ว่าเราก็ต้องก้าวระวังระวังมันเป็นกระจกข้างล่างอะเนาะ แล้วก็เป็นไฟตกแต่ง เราได้ลองแบบถ่ายรูปกับฉากอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกว่า มันให้ความ แสงออกเหลืองๆแบบเนี้ยสวยดีเหมือนกัน อ่ะ แล้วเราก็มองไปฝั่งตรงข้าม เห็นไหม ตรงข้ามจากไฟ สิ่งที่เราเห็นก็คืออีกห้องหนึ่งที่มีไฟเหมือนกัน เอ้า อะไรยังไง ก็อยากรู้ก็ตามไปดู นี่ เอาล่ะ เดินเข้ามาห้องนี้แล้ว มันก็จะเหมือนเป็นแบบห้องกระจก ที่นี่เหมือนเป็นที่ที่แบบเล่นแสงเล่นสีเล่นกระจกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ก็คือห้องเนี้ยมันก็จะเป็นกระจกรอบๆ ให้มันสะท้อนไปสะท้อนมา แล้วตัวไฟจริงๆอ่ะก็คือตัวตรงกลาง ก็เป็นตัวไฟวับๆที่มีสีต่างๆ ซึ่งถ้าเราแบบจับสีได้ถูกหรือว่าถ่ายรูปกับบางสี มันก็ดูสวยงามดีเหมือนกันแหละ แล้วก็ เดินเล่นนิดนึง อ่ะ ไหนดูซิ ดูซิ เห็นเป็นอะไรยังไง แหม <laughs> เอา ตอนแรกว่าจะเซลฟี่สวยๆ แต่ว่า มันก็ทำไปทำมามันก็ดูรู้สึกตาลายแบบแปลกๆ แต่ก็นั่นแหละ มาหลายสีเลยทีเดียวเชียว เอา ไปกันต่อ เดินมาอีกห้องนึง ห้องนี้จะเป็นเหมือนแบบจำลอง เขาเรียกอะไรนะ สเปซเหรอ มันจะเป็นเหมือนแบบดวงดาว เหล่าดวงดาวต่างๆ เขาก็ใช้เทคนิคเดิมแหละ พวกเทคนิคกระจก แสงสีกระจกอะไรพวกเนี้ย ก็จะแบบ เห็นเหมือนแบบมีดาวเยอะมากอยู่รอบๆตัว เราก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรเล่นกับดาว ก็เพื่อนจะเห็นว่าเราถ่ายรูปโดยเอากระเป๋าตั้งและเอาโทรศัพท์ตั้งบนกระเป๋า <laughs> แล้วก็ บางทีก็ใช้แว่นบ้างอะไรบ้าง แต่ว่านี่เลยมาเที่ยวคนเดียวก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ ตั้งเวลาไปแล้วก็ถ่ายไว้ด้วย อ่ะ มาที่ต่อไป อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ ภาพฉายภาพอะเนาะ แล้วก็เข้ามายืนดู เดินเข้ามาดูอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแบบภาพมันก็จะ move ตลอดเวลา ตอนแรกอะเราก็แบบ สนใจอยากจะมาเที่ยวที่เนี่ย เพราะว่าเราเห็นมีคนนั่งถ่ายฉากแบบนั่งดูภาพ move เคลื่อนไหว แล้วก็เรารู้สึก เอ้ย อยากไปเห็นอะไรอย่างงี้ แต่จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านั้นเยอะ มันมีแบบ หลายภาพมาก นี่ อันนี้เขามาเที่ยวเป็นครอบครัว แล้วก็ ถ่ายนิดหน่อยแบบ มาเป็นครอบครัวก็น่ารักดี แล้วก็ออกมาเดินเล่นมุมอื่นๆ มุมนี้แล้วก็ เอ๊ะ มันมีกระจก กระจกนี้คืออะไรนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็อ่ะ เพื่อความอยากรู้ แล้วก็ตั้งกล้องไว้ แล้วก็โผล่ไปเล่นนิดนึงว่าแบบไหนเราลองทำซิว่าแบบประมาณนี้ หรือประมาณนี้ ประมาณนั้น เราก็ลองทำแบบ เล่นไปเรื่อยๆอะเนาะ แล้วก็คิดว่าแบบ เดี๋ยวค่อยมาตรวจ ก็แวบมาตรวจดู หรือว่ามันเล่นแบบนี้นะ อะไรอย่างงี้ โอ้ย <laughs> เมื่อกี้ใครมา <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นห้องถัดไปแบบเดินไปอีกสักมุมหนึ่งมันก็จะมีแบบคล้ายๆดวงดาวเหรอ ดาวเสาร์ ดวงดาวอยู่ข้างใน แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะควรจะทำอะไรกับห้องนี้ เมื่อกี้เราไม่ได้แตะโดนนะ เราแค่ทำท่าเหมือนแบบ จะแตะแล้วก็เดินวนๆ แต่ว่า มันมีคนอยู่ข้างหน้า เราก็เลยไม่กล้าตั้งอะไรถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย ก็แวะดูนิดหน่อย อ้าว เดินต่อ เดิน ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนแบบ เริ่มเข้ามาอีกโซนหนึ่งแล้ว เขาก็จะมีจัดแสดง จัดฉาก จัดอะไรแบบ ดูสิ อย่าง ที่ผิงไฟก็ยังทำแบบโดยใช้แสงสี โดยใช้ไฟ จำลองให้มันคล้ายๆจริง แต่ว่ามันก็ไม่จริงอยู่ดี ไม่อุ่นนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ บางทีเราก็ตั้งกล้องถ่าย แต่บางทีเราก็หันไปหันมาหันไปเจอ พนักงานยืนอยู่ แล้วก็ใช้เขาถ่ายรูปให้ก็มี อ่ะ อุ๊ย น้องหมี <laughs> มืดจังเลย มองก็ไม่ค่อยจะเห็น เอาล่ะ ไปต่อ อันนี้เราเดินเข้ามาเรื่อยๆอีกในโซนฝั่งนี้เนาะ มันก็จะมีส่วนที่เป็นเหมือนคล้ายๆตู้ปลา เป็นตู้ปลาที่รอบๆแบบมีคนเดินได้ แล้วก็เป็นตู้อยู่ตรงกลาง แล้วก็เข้ามานั่งเล่นถ่ายเล่นอะไรนิดหน่อยก็ ดูแบบ สวยดี มีปลาหลากหลาย แล้วก็ ทีนี้เราเดินต่อไป ตรงเนี้ยมันจะเป็นห้องเลยที่มีแบบ ไฟมีกระจกคล้ายๆเหมือนเราอยู่ในชั้นบรรยากาศ แต่จริงๆมันไม่ได้มีแค่ฉากนี้นะ มันมีหลายฉากมาก เราก็แบบมานั่งเล่นนั่งชม นั่งดู แล้วก็บางทีเราก็อ่ะไหนลองตั้งดูซิเผื่อเราจะแบบ ไปวิ่งเล่นถ่ายเล่นเอาเพลงมาลง กันนี่ <laughs> จริงๆอ่ะเวลาเราถ่ายเราไม่มีเพลงอะไรเลยนะ เราวิ่งมั่วเลย เราแบบอยากทำท่านี้ก็ทำ อยากทำท่านู้นก็ทำ ทำไปเรื่อยๆ แต่ว่าพอใส่เพลงทีไรอ่ะ มันเข้าจังหวะทุกทีเลย ไม่รู้ว่าเพลงมันจะแบบมีล็อกจังหวะอยู่แล้ว หรือว่า อะไรยังไง ก็ คล้ายๆคลิปสั้นที่เราแปะๆๆลงไปก่อนที่จะลงคลิปนี้นี่แหละ นี่ แล้วก็แบบอยากเล่นอะไรก็เล่น เห็นคลื่นมันมา แล้วก็ลองกระโดดเล่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะแบบ อารมณ์แบบ ผ่อนคลาย เป็นนั่งชมคลื่น สนุกสนานไปอีกแบบ เป็นทะเลที่ไม่เปียก เย้ แต่เป็นทะเลที่แสงส่องหน้า เอ้า มาห้องถัดไป อันนี้เดินถัดมาอีก ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆตรงที่เราเห็นในคลิป คือมันจะมีบางคนเขาทำคลิปรีวิวว่ามีห้องต่างๆอะไรบ้างใช่ไหม อันเนี้ยเราเห็นเขาแบบไปไล่ลำสวยงาม มีแสงฟุ้งๆ เราก็อยากทำบ้าง เราก็ลองวิ่งมาทำ แต่ว่าเลเซอร์ที่เนี่ยจับยากมาก ต้องไปอยู่ในจุดที่มันแบบตรงจริงๆ มันถึงเริ่มจับเริ่มฟุ้ง แต่ว่า ประเด็นคือเรา ถ่ายมา คือทำมาประมาณ 3-4 รอบ เลเซอร์จับได้ประมาณรอบ2รอบ แล้วก็ได้ภาพมาแค่ประมาณนี้ ยังไม่ถึงขั้นแบบแฮปปี้มาก แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาเดิน <laughs> เดินไปเดินมา แล้วก็เดินมาดูเราหมุนๆ เราก็เลยรู้สึกเขิน ก็เลยอ่ะพอแล้ว ประมาณนี้ก็พอละมั้งเนาะ แต่ก็สวยดีวุ้งฟุ้งฟิ้ง แล้วพอถึงจุดหนึ่งพอเลเซอร์มันเริ่มไม่จับมันก็แบบ อ้าว ไม่จับเสียแล้ว อ่ะ มาตาลายกันต่อ ก็ อันนี้จะเป็นคล้ายๆโถงทางเดินที่มันแบบว่าเป็นกระจกรอบๆ เป็นแบบว่า เราสามารถเห็นตัวเราสะท้อนในหลายๆมุมแบบ อันนี้เราเดินเข้ามาดูก่อนเนาะว่ามันเป็นประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ออกไปเอากระเป๋าตั้งโทรศัพท์ตั้งแล้วเราก็เริ่มแบบว่า กระโดดเล่นถ่ายเล่นแบบเหมือนในคลิปสั้นที่ว่าเราเอาไปลงคู่กับเพลงนั่นแหละ แต่นี่ก็คือลักษณะจริงของโถงนี้ แบบเดินเข้ามาเป็นกระจกมองซ้ายมองขวาหรือมองบนมันก็จะเป็นกระจกหกเหลี่ยมกี่เหลี่ยมไม่รู้แหละสะท้อนไปสะท้อนมา ส่วนอันเนี้ยจะเป็นการฉายภาพที่แบบ เราเข้าไปสมมติว่าเราทำ acting แบบน้องเขาเนี่ยแบบวิ่งหนีไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ภาพแบบว่า ดูสนุกสนานไปอีกแบบแบบ จริงๆเราก็อยากจะถ่ายภาพแบบโดยมีเราวิ่งเข้าไปแบบนั้นนะเนาะแต่ว่า เรื่องของเรื่องคือห้องนี้เป็นห้องที่ตาลายมากเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันแบบ บางทีมันก็เป็นภาพซอฟต์บางทีภาพมันขยับบางทีภาพมันก็จะแบบ หมุนแรงอะไรเงี้ยเราก็เลยอยู่ได้ไม่นานแล้วก็มาดูสักพักออกไปทางอื่นแล้วก็กลับมาใหม่ลองดูว่าเอ๊ะเราจะถ่ายได้ไหมนะ สรุปแล้วคือเราไม่สามารถฝากใครถ่ายโดยเราเข้าไปคนเดียวแล้วก็ได้ภาพแบบเมื่อกี้มาได้ก็คือมันมีคนอยู่รอบๆเยอะแยะไปหมดเราก็เลยงั้นเราเอาตาม ส่วนที่เราเห็นและเราอยากมาก็คือตอนนั้นเราเห็นมีคนนั่งชม ภาพ เคลื่อนไหวอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากมานั่งมองบ้างเราก็เลย งั้นเอาเก็บบรรยากาศแค่ประมาณนี้มาละกันโดยมี พ่อหนุ่มคนนั้นติดกล้องมาด้วยแต่ว่า นั่นแหละ ก็ได้ประมาณนี้ตอนแรกเราลองถ่าย ครั้งหนึ่งก่อนแหละแล้วมีคนเดินผ่านเดินกันเยอะมากอันนี้คือดีที่สุดเท่าที่ได้มาแล้ว อ่ะ เริ่มตาลายแล้ว <laughs> อยู่ได้ไม่นานนะคะไม่ไหวแล้วรู้สึกตาลายไปที่อื่นต่อดีกว่า อันนี้เหมือนเกมแบบว่า เราเคยเห็นเขาแชร์กันอยู่นะที่เล่นเกมแต่ว่ามันจะสนุกถ้าเล่นหลายๆคนถ้าเล่นเป็นกลุ่ม แต่เราไปคนเดียวเราก็แบบเราก็ไม่รู้ว่าโหมดไหนคือโหมดไหนมันมีหลายเกมให้เลือกมาก เราก็แบบลองจิ้มเกมนี้ดู แล้วก็วิ่ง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 อยู่คนเดียวก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่เกมที่จะเล่นคนเดียวไหมนะแต่บางอันมันก็เล่นได้อย่างอันเนี้ยมันก็เล่นได้อยู่นะ แต่ถ้าสัก 2-3 คนก็น่าจะวิ่งเก็บกันสนุกดี จริงๆอะถ้าหลายคนมันจะมีแบบ battle กันด้วยว่าแบบฝั่งนั้นกับฝั่งนี้หรือฝั่งโน้นอะไรอย่างงี้ อันนี้เราไม่ได้ตั้งโทรศัพท์แต่ว่าเราลองวิ่งเล่นประเด็นก็คือเราวิ่งอยู่คนเดียวส่วนคนข้างๆคือเขาอยู่กัน2คนเอาเปรียบมาก แฮ่ อะฝั่งนี้มันเหมือนเป็นให้เราถ่ายรูปกับกองเงินหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะคือคนอยู่เยอะเราก็จะข้ามไปสำหรับบางอย่าง แต่ถ้าอันไหนคนน้อยเราก็ เล่นได้สบายหน่อยอย่างเช่นอันนี้เป็นต้นไม่เห็นมีใครเลยเราก็เลยลอง เล่นสนุกสนาน ตอนแรกอะมันมีหลายเกมมาก มันมีแบบสัตว์บน snow เป็นสัตว์ในป่าเขา เป็นสัตว์อะไรแบบคล้ายๆเกมล่าสัตว์ แต่ว่าเราไม่อยากยิงน้อง เราก็เลยปรับภาพเป็นยิงเป็นเป้าแทน ก็เลยแบบได้ประมาณนี้ แรกๆก็ยิงมือเดียว หลังๆก็คนข้างๆก็ไม่มี คว้าอีกปืนมายิงด้วยกันดีกว่า ยิงไปยิงมาไม่ไหวแล้ว ปืนหนัก <laughs> อ่ะใกล้ถึงทางออกแล้วทุกคน ตอนนี้จะเป็นหนองทราย เราก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าอันเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไร แต่ว่ามันเป็นทรายเม็ดละเอียดละเอียดที่แบบพอโดนแสงส่องมันก็สวยดี มันก็ดูละเอียดดี แล้วก็เข้าไปดูแบบแวบๆนิดนึงว่าโอเคมันเป็นประมาณนี้ละมั้งเนาะ นั่นแหละ ไม่มีอะไร <laughs> แวะมาเที่ยวเล่นแล้วก็ไปต่อ อันนี้น่าจะสำหรับเด็กๆหรือเปล่า แบบเด็กน้อยนั่งเล่น แต่ก็ไม่รู้ละ ตอนเด็กๆเราไม่เคยเล่นเลย เราก็เลยอยากเล่นบ้าง แบบขอเอาตัวไปจุ่มสักนิดก็ยังดี ปาบอลเล่นสักหน่อย อะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นบ้านจริงๆ มันก็จะมีแบบสไลเดอร์ แต่อันเมื่อกี้คือไม่มีใช่ไหม แล้วก็อันเนี้ย แล้วแต่เลยว่าเราจะ create อะไร เราจะตั้งบล็อกตั้งอะไร ดับหยุดน้ำไหล หรือว่าจะปลูกต้นไม้ หรือจะทำยังไง reset ใหม่ทำ ก็คือน้องเขาก็ดูตั้งใจเล่นมาก นี่น่าจะเป็นฐานสุดท้ายและฐานนี้ก็คือมันจะเป็นแบบภาพวาดระบายสี เราจะวาดปลาระบายสียังไงก็ได้ แล้วเราก็เอาไปตรงเครื่องฉาย ไปตรงเครื่องเครื่องหนึ่งอะ แล้วเราก็เปิดเครื่องปุ๊บ หลังจากนั้นปลาที่เราวาดมันก็จะไปอยู่ในตู้นี้ แล้วก็ว่าย แต่ว่าเราก็ไม่ได้วาดปลาของเรา เพราะว่าเราวิ่งตรงจุดอื่นๆซะจนแบบหิวข้าวมากๆแล้ว <laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค งั้นเราไปออกไปอีกส่วนหนึ่งดีกว่า ก็คือเราออกจากจุดทางจุดเมื่อกี้ออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นที่ถ่าย เขาเรียกอะไรนะ ที่ขายของที่ระลึก ตอนแรกว่าจะซื้อของที่ระลึก แต่พอมองราคาเท่านั้นแหละ โอ้โห ข้ามไปก่อนละกัน เราไม่จำเป็นต้องมีของประมาณนี้เนาะ <laughs> อ่ะ ทีนี้เราบอกว่าเราซื้อมาเป็นแพ็กเกจใช่ไหม เขามี2อันให้เลือก ก็คือจะดูหนังเสมือนจริง หรือว่าจะเล่น เขาเรียกอะไรอะ simulator เหรอ เล่นแบบว่าภาพจำลองอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอ่ะ งั้นเรามาลองเล่นแบบนี้ดูดีกว่า เขาก็มีให้เลือก3แบบเนาะ มีแบบเดินตามไกด์ฟังทัวร์บรรยายพีระมิด มีแบบทำอาหาร กับมีแบบยิงปืน ซึ่งเราเลือกก็ไม่ค่อยถูกหรอก เราก็ถามเขาว่าส่วนใหญ่เขาเรียกอะไรกัน คนที่เขาแบบเป็นเจ้าหน้าที่เขาบอกส่วนใหญ่เขายิงปืนดูสิ คนในเนี้ยเขายิงกันหมดเลย เราก็เลยโอเค งั้นยิงปืนก็ได้ ก็เลยไปลองแบบ ใส่เครื่องยิง แต่ว่าประเด็นก็คือเราไม่สามารถถ่ายภาพตอนที่เราใส่เล่นได้ เราก็ยืนเล่นของเราไปเรื่อยๆ มันก็มีสัตว์ประหลาดมา ตัวใหญ่ตัวเล็กกระโดดเข้ามา แต่เขาก็ไม่ให้เราวิ่งนะ เขาบอกให้เราแบบหันไปหันมายิงปกติ ก็เป็นคล้ายๆที่คนอื่นเขาเล่นนั่นแหละประมาณนี้ อ้าว จบเรียบร้อย ตาลายเลยทีเดียว เราก็ไม่รู้ว่าคิดถูกคิดผิด แต่ว่านั่นแหละก็สนุกดีแบบว่าได้ทำอะไรนิดหน่อยช่วงกลับไทยนะคะ